ภาพแต่พี่ต้องมองกล้องรวมๆนะหนู
สวัสดีครับ มาเป็นลายผึ้งเชียวเธอ
ต้องตามตีมแม่โอ้ย
อ๋อ
มันได้อ่ะ
อะค่ะพี่ต้อมวันนี้มาประชันความสวยเหรอคะหรือว่าไงเอ่ย
คะ
มาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆอืม
ใช่ จะไปประชันกับเขาได้ยังไงเขาสวยกว่าแล้วตอนเนี้ยเออเขาแซงหน้าไปแล้ว
อ๋อ ค่ะแต่ว่าความสวยสับของพี่ต้อมก็คือเหมือนกันหุ่นตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะพี่ต้อมความสวย
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ห้าสิบลดลงมาเหลือตอนนี้สี่สิบหกแล้วค่ะ
ผอมมากนะพี่ต้อม่
<laughs> ใช
ทำยังไงคะ
หืม
พี่ต้อมทำยังไงเอ่ยคะพี่ต้อม
ทำ ทำยังไงเหรอคะเขาก็ต้องมีของดีแต่เดี๋ยวค่อยบอกได้ไหมคะ
อ๋อค่ะแต่ว่าใดๆขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องเรื่องใบหน้าพี่ต้อมตอนนี้เป็นไงบ้างครับพอใจหรือยังเอ่ย
<laughs> ครับ พอใจหรือยังเอ่ย ถ้าถามว่าพอใจหรือยังก็ อืม มันก็คงจะค่อยๆยุบค่อยๆอะไรไปตามไปตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยบอกกันอีกทีแล้วกันว่าเราเราจะต้องแก้ไขอะไรมีจุดบกพร่องอะไรที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอันนั้นก็ขอเก็บไว้ก่อนเนาะ
ค่ะแต่สบายใจยังคะพี่ต้อมตอนนี้
สบายใจหรือยังก็ยังหรอกยังหรอกยังหรอกมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าเออมันก็ติดอยู่อะเนาะอืมเอาเป็นว่าง่ายๆตอนเนี้ยถ้า search ชื่อรัชนีกรพันมณีไปอะหนูจะเจอไหมรูปสวยๆอะเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วมันขอความมั่นใจขออะไรใดๆตรงนั้นกลับมาก่อนเนาะอืม
ก็ก็อย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้มีมีมีการพูดคุยกันเรียบร้อยไหมคะหรือว่าก็ยังแบบยังไม่ตอบกลับมาหรือไงคะ
ยังค่ะยังไม่ได้มีการพูดคุยหรืออะไรใดๆกลับมาเลยก็ก็ไม่เป็นไร <laughs> อืมก็คงไม่ได้คุยแล้ว
จะมีการดำเนินการยังไงไหมคะ
มันจะฟ้องร้องไหมพี่อันไหมคะ
ก็ขออีกนิดนึงแล้วกันค่ะอีกนิดนึงให้แบบอะไรหลายๆอย่างเข้าที่ก่อนแต่คิดว่าก็คงจะต้องมีค่ะถามว่าจะต้องแก้ปัญหาอะไรใดๆกับชีวิตกันไหมก็ก็คงต้องมี
เพราะเหมือนชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยนะพี่ต้อมกับ
อืม เปลี่ยนมากเปลี่ยนแบบเอาเป็นว่ามีแต่คนบอกโอ้โหดราม่าดราม่าตั้งแต่อยู่วงการมาสามสิบกว่าปีเนาะเอออันเนี้ยถามว่าเป็นดราม่าที่สุดดราม่าที่สุดค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดราม่าชีวิตคู่หรืออะไรใดๆทุกอย่างมันจะปรับเปลี่ยนไปได้เองตามตามเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ดราม่าอันเนี้ยของเราเนี่ยซึ่งเขาเคยเขียนมาไว้ว่าโอ้โหเราจะต้องแบบเราจะสวยนะแล้วจะสวยกับเราไปถึงแบบตลอดชีวิตของเราไอ้ประโยคเนี้ยใช่ค่ะมันติดไปกับกับเราตลอดชีวิตเหมือนกันซึ่งมันก็ต้องอืมอาจจะต้องมีการแก้ไขอีกแต่ก็ไม่รู้อีกว่ามันจะต้องอะไรยังไง
ค่ะแต่น่าจะจบกันได้ดีไหมคะแบบว่าไปทางสมมุติอะแก้ไขแก้ไขให้รักแล้วก็แบบไม่ติดใจกันอะไรเงี้ย
แก้ไขให้แล้วไม่ค่ะไม่กลับไปแน่นอนค่ะถ้าแก้ก็คงไม่แก้ที่นี้เพราะว่าเราเราเราไม่เชื่อใจแล้วเราไม่มั่นใจแล้วอืม
เห็นบอกผมก็มีปัญหาด้วย
อุ๊ยไปรู้จากไหน <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะมันมันเอาเอาจริงๆมันไม่ขึ้นเหรอคะพี่หรือว่าไง
มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น อืม
เจ็บตัวฟรีด้วย
ใช่
อืม
อืม
ถ้าหนูหนูควรรบกวนถามพี่ต้อมว่าเข็ดไหมคะกับการแบบอย่างนี้เลย
เอ่อ เข็ดนะ เข็ดกับการที่เหมือนแบบคุยอะไรแล้ว แล้วมันไม่ มันเหมือนแบบไม่ลงตัวมากกว่า อะไรอย่างเงี้ย ก็ แต่จริง ๆ ถามว่า อืม ไม่ลงตัว มันก็ลงตัวนะ แต่เราก็เลยไม่เข้าใจว่าโดยสัญญาทั่วไปหรืออะไรใด ๆ ที่คนอื่นเขาทำ ทำไมทุกอย่างเขาลงตัวหมด แต่ทำไมที่นี่เหมือนแบบ เอ๊ะ คุยไม่รู้เรื่องกันหรือยังไง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทุกคำก็อ้างแต่สัญญา สัญญา จริง ๆ แล้วคนทำสัญญาเนี่ยมันต้องมีกัน สอง ฉบับใช่ไหม คนละฉบับ
ค่ะ
อืม แต่ถ้าสัญญามันไม่เหมือนกันก็หมายความว่าเราคงทำกันคนละฉบับ อันนั้นก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เหมือนเขาให้เรารอระยะเวลาไหมคะพี่ต้อมว่าเอออีกกี่เดือนมันจะเป็นยังไงสวยอะไรอย่างเงี้ย
ถึงจะสวยนะใจเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ย
ที่ออกมาพูดตั้งแต่เริ่มต้นไม่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องความสวยหรือไม่สวย ถ้าเกิดว่าได้ฟังข่าวมาตั้งแต่เริ่มต้น คือเราพูดเสมอว่า เอ่อ คลิปหรืออะไรที่เขาลงข่าวไปเนี่ยมันเร็วเกินไปก่อนเวลาอันควร จริง ๆ แล้วมันควรจะสวยแล้วก็มาเป็นแบบ before after ไม่ใช่แบบโหคุณลงเร็วจนเกินไป ลงตอนที่เรายังไม่มีสติ สัมปชัญญะครบ นอนตายเป็นผักอยู่อย่างนั้นมันก็ มันก็ไม่ควรลงไหม อืม
มันมันติดตรงนี้
มันติดตรงนี้ ภาพลักษณ์เราเสีย แล้วก็เอาง่ายๆอย่างที่พี่บอก พี่บอกอะ อย่างเราเซิร์ชชื่อว่ารัชนีกรพันมณีไปอะ มันไม่มีแล้วนะ รูปสวยๆที่คือรัชนีกรที่เราแม่งสร้างมา สามสิบ กว่าปีอย่างเงี้ย มันหมดแล้ว มันคือรูปของใครก็ไม่รู้ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบเป็นคนนู้นคนนี้คนนั้นให้มันเกิดประเด็นให้มันเป็นสาเหตุ ซึ่งตัวเราเองไม่ได้มีปัญหากับน้องคนนั้น
ค่ะ
ไม่เคยมีประเด็นอะไรกับน้องคนนั้น แต่ตอนนี้น้องคนนั้นลุกขึ้นมามีประเด็นกับเรา ซึ่งเรา เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกัน คุณไม่ได้มีอะไรกับเราเลย อืม คนที่มีอะไรกับเราควรต้องคุยกับเราด้วยซ้ำ แต่ไม่คุย
ผิดหวังไปเลยเนาะพี่ต้อม
มันรู้สึกว่ามันจะว่าผิดหวังก็ใช่ มันเสียใจและน้อยใจมากกว่านะ กับการที่แบบคนเราไม่เคย เขาไม่เคยรู้ความจริงเลยว่าอะไรมันคืออะไร ฟัง ฟังความแล้วก็ไปตีเอาเป็นโจทย์อะไรที่แบบมันใหญ่โตจน เฮ้ย มันไปกันใหญ่แล้ว จากที่พูดเรื่องจริงแค่นิดเดียวเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
แค่นิดเดียว แต่ทุกคนมันไปตีความกันแบบหมด
อืม
แล้วเขาก็เอาเป็นว่าอาจจะพูดประโยคที่ให้คนอื่นตีความไปในแง่นั้นด้วย แต่ไม่มีใครเลยที่คิดว่าอยากจะฟังจากเราจริงๆ หรือว่าใช้ความคิดวิเคราะห์หรือแยกแยะจริงๆว่ามันคืออะไร จากโอเคที่เราเคยเห็น โอเคภาพที่มันออกไปตอนต้นว่าเออมันเป็นอย่างนี้งี้นะ แล้วก็เออช่างมันเถอะ คนคงไม่ได้เชื่อขนาดนั้น ถูกไหม เพราะว่าแฟนละครคงจะเห็นบ้างว่า หน้าจริงๆที่เราผ่านมาเนี่ยที่เราออนในทีวีเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรมันคืองักอย่างที่เราเห็นในในภาพจริงๆที่มันมีกรามใหญ่ๆมีฝ้ามีกระมีห้อยลงมาอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเราก็คิดว่าเออคนเขาหลายๆคนไปดูก็คงจะคิดได้วิเคราะห์ได้ว่าเออมันมันมันจริงมันเท็จแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่กลับกลายเป็นแบบเราถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่มันน่ากลัวแบบถึงขั้นว่าแบบตอแหลบ้าง <laughs> เอ่อรักษาไม่ใช่รักษาสามสิบบาทนะหรือว่าเอ่อไม่ใช่อะไรนะรักษาให้ฟรีแล้วยังจะมาเรื่องเยอะเรื่องมากอะไรอีกอะไรเงี้ยอ่าอันเนี้ยอยากจะพูดเป็นประเด็นเลยไหนๆก็ถามพี่แล้วเนาะได้ได้พูดแล้วก็ไอ้ที่พูดมาเป็นประเด็นว่าเออทำไมไม่ทำตามสัญญารีวิวนู่นนี่นั่นสัญญาตอนที่เซ็นเอาไว้คือสัญญาพรีเซนเตอร์ซึ่งไม่ใช่สัญญารีวิวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเป็นพรีเซนเตอร์ตัวเขาเองก็รู้ดีว่าไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นดารารุ่นไหนใดๆก็แล้วแต่ราคาพรีเซนเตอร์มันไม่มีหรอกค่ะหมื่นแสนแล้วยังจะมาพูดเหมือนประมาณว่าแบบอุ๊ยเป็นหมื่นเป็นแสนอุ๊ยแปลว่ามันต้องมากกว่านั้นใช่ค่ะตัวเขาเองก็รู้ว่ามันต้องมากกว่านั้นเพราะตัวเขาเองเราก็เคยเรียกไปแต่เขาบอกว่าประมาณขอความช่วยเหลือได้ไหมว่าให้ช่วยหน่อยว่าเออมันมีปัญหานะไม่ได้นู่นนี่นั่นเราก็เออเราก็ช่วยไปจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่จากแค่ทำฟรีเขาต้องให้เงินเราด้วยถูกต้องไหมคะในราคาพรีเซนเตอร์อืมแต่กลับกลายเป็นอย่างที่พี่บอกว่าทุกอย่างมันพูดมาแค่แค่นิดเดียวแล้วคนไม่ได้รู้ความจริงอ่ะทุกคนตีตีความหมายหรือว่าคำใดๆที่มันโยนมาหาเราซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบถามว่าน้อยใจไหมโคตรละน้อยใจมาก
ทางแก้ไขแล้วพี่
ทางแก้ไขเหรอพี่ว่านะตอนเนี้ยพี่ยังบอกไม่ถูกว่ามันควรจะแก้ไขยังไงมันเลยมาแบบมันเลยมาเกินไปแล้วนะตอนนั้นที่แบบมีข่าวที่เราออกไปพูดคือเราแค่ต้องการคำว่าขอโทษแล้วก็ลบคลิปบางคลิปที่มันไม่สมควรออกไปแต่ณตอนนี้ทุกอย่างก็ยังเป็นปกติอยู่แล้วก็มีคนมาบอกให้ฟังว่าโอ้โหคนเข้าไปดูกันถึงแบบห้าล้านหกล้านคนซึ่งอืมเราคิดว่าห้าล้านหกล้านคนเนี่ยที่ดูแล้วเนี่ยไม่มีการบอกต่อใช่ไหมอันเนี้ยมันคือเป็นอะไรที่มวลชนรู้นะไม่ใช่แค่คนสองคนนี่คือคนทุกคนหลายๆคนรู้ห้าล้านคนบอกต่อไปอีกห้าคนบอกต่อไปอีกห้าคนบอกต่อไปอีกห้าคนอีฉันอยู่ตรงไหนถามหน่อยว่าคุณพูดกันเป็นเรื่องสนุกปากคุณบอกว่าไม่เห็นเขาเสียอะไรเนี่ยแหละคือความเสื่อมเสียที่มันเกิดขึ้นมาจากที่เราเคยสร้างชื่อเสียงเรามาสามสิบกว่าปีมันหมดแล้วเพราะแค่งานครั้งเนี้ยถามว่าเข็ดไหมต้องถามทุกคนดีกว่าว่าแม่ควรจะเข็ดไหม
เออพี่ต้อมคะแบบนี้มีคลินิกอื่นๆยื่นข้อเสนอแบบเออช่วยแก้นะช่วยอะไรแบบนี้ไหมมันเป็นช่วงที่แบบ
แม่แม่จะเอาอีกไหมคะ
หรือว่า
ไม่ก่อน
เออ
<laughs> ไว้ก่อนขอรักษาหัวก่อนเนาะ
ต้องต้องรักษาเพิ่มเหรอคะพี่นอกจากมันไม่ขึ้นแล้วมัน
มันก็คงต้องรักษาแล้วค่ะ ก็อย่างที่ว่าดารามันขายรูปร่างหน้าตาเนาะ หัวมีแผลเนี่ยมันก็คือปัญหาของชีวิตแล้ว อืม
เราได้ไปเช็คอะไรไหมคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องรอเวลาค่ะ ก็คงต้องเช็คตาม ตามระยะของเวลาของเขาด้วยอะไรเงี้ย ก็คงต้องรอแผลเข้าที่รอให้แผลเป็นมันอะไรแบบใดก่อนอะไรเงี้ย
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ต้อมนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ พวกหนูก็ไม่รู้จะถามอะไรแล้วค่ะ
ถามมา